สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันกับคุณครูเดียนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า 22 นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นการให้เด็กๆนะคะ สังเกตสิ่งที่เราพบในสถานที่ต่างๆนะคะ สังเกตและสำรวจสิ่งต่างๆ จากบ้านมาโรงเรียนว่าเด็กๆนะคะ พบเจออะไรบ้างนะคะ และก็เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่เด็กๆพบนะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพของต้นไม้นะคะ ภาพที่ 2 จะเป็นภาพของดิน ภาพที่ 3 จะเป็นภาพของสัญญาณไฟจราจรนะคะเด็กๆ ภาพที่ 4 จะเป็นภาพของรถยนต์ ภาพที่ 5 จะเป็นภาพของก้อนหิน และภาพที่ 6 นะคะ จะเป็นภาพของเครื่องหมายจราจรนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพบนะคะ จากบ้านมาโรงเรียน ถ้าเด็กๆพบนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ที่คำว่าพบนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่พบนะคะ ให้เด็กๆกาเครื่องหมายถูก เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมที่เขียนว่าไม่พบนะคะเด็กๆจะมีให้เด็กๆทำนะคะอยู่ 6 ข้อนะคะ และด้านล่างนะคะจะเป็นการให้เด็กๆนะคะ วาดภาพระบายสีนะคะ สิ่งที่เด็กๆพบเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเพิ่มเติมจากตัวอย่างรูปภาพที่อยู่ด้านบนนะคะ ว่าเด็กๆพบอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งคุณครูเดียที่ Google Classroom และ LINE นะคะเด็กๆ คุณครูเดียรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ